สวัสดีครับ กลับมาพบกับนพชัยอีกครั้งครับ Nissanป้ายแดงฟรีดาวน์ By นพชัยครับ วันนี้พามาดู Black Edition สีแดงนะครับ คันนี้เป็นตัว King Cab นะครับ King Cab ตัวนี้นะครับ ส่วนลดแสนห้านะครับ ตามโปรเลยคันนี้รอส่งมอบนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ซื้อเงินสด จากราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ลดไปเลยแสนห้านะครับ เหลือ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับเหลือ หกแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น คันนี้รอส่งมอบเลยครับ ลูกค้ามารับรถนะครับ มาไกลจากต่างจังหวัดเลยนะ แต่ก็ได้ส่วนลดขนาดนี้ครับ ลูกค้าก็ยอมมารับรถที่ที่นี่นะครับ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไงตอนที่ส่งมอบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะอัดคลิปให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างมันในการบรรยากาศในการรับรถนะครับ มาดูกันเลยตัวนี้นะครับ สีแดงสวยสดใสมากๆนะครับ Black Edition Cab สีสีแดงนะครับ มาพร้อมกับนะครับล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับล้อแม็ก สิบแปด นิ้วพร้อมซุ้มนะครับ พร้อมซุ้มและสติ๊กเกอร์สวยงาม สติ๊กเกอร์สวยงามเลยนะครับ โคมไฟหน้าครับเป็น โปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับ daylight นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาแล้วก็ ไม่เพียงแค่นั้นมาพร้อมกับความปลอดภัยก็คือไฟตัดหมอกด้วยนะครับ มาให้ครบๆกับตัวนี้เลยนะครับ กับ Black Edition Cab สีแดงคันนี้นะครับ ด้านข้างสวยสดใสครับ ติดสติ๊กเกอร์มาให้เรียบร้อยครับจากโรงงานนะครับ ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มของเราเป็นลามิน่าเซรามิกนะครับ เป็นตัวใหม่ของเรานะครับ ทำให้ดำดุมากๆนะครับ แต่ว่าเวลามองจากข้างในนะครับ ภาพนี่จะเคลียร์มากๆนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับรถดีเยี่ยมเลยครับ นี่ครับด้านข้าง ไฟเลี้ยวครับ มีพร้อม แอล อี ดี แล้วมีสติ๊กเกอร์นะครับ สีส้มด้วยนะครับทำให้เข้ากับด้านล่างตรงบันไดครับ สีดำนะครับ แล้วพร้อมมาพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์สีส้มด้วยนะเป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นตัวรถกันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง สวยไหม เดี๋ยวถ้าไง เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบๆอีกนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูตัวรถใกล้ๆกันบ้างครับ นี่ครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daylight นะครับ ของเราเรียกว่า Signature Light นะครับ Signature Light พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ กันชนด้านล่างนะครับ ใช้ด้านล่างเนี่ยก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ นี่ ด้านบนฝากระโปรงก็ติดสติกเกอร์ครับ ติดสติกเกอร์ แต่งมาให้เลยนะครับ แต่งมาให้เลยคันนี้ ไม่ต้องไปตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ สวยงามมาจากโรงงานอยู่แล้ว วี จี เอส สองจุดห้า Turbo ประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ อยู่ที่ราวๆ วิ่งในเมืองก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม โลลิตรครับ ถ้านอกเมืองก็ตกประมาณ สิบสี่ สิบห้า ก็ได้อยู่ ผมได้ลองทดลองมาแล้วล่ะ นี่ครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว นี่ เป็นหกรูนะครับ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า หกศูนย์ สิบแปด โอ้โห แดงสดเหลือเกิน ด้านหลังเช่นเคยครับ มี กล้องมองหลังมาให้เลย ไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะครับ ลายนง liner แถมให้ครบนะครับ ราคานี้ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้ว ไปดูภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับก็มีเบาะแคปมาให้เลยนะ แถมเบาะแคปมาให้เลยนะครับ ภายในอาจจะยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารอคิว ล้างขัดเคลือบอยู่นะครับ รอรอคิวล้างขัดเคลือบอยู่ นี่ครับด้านข้างเย็บตะเข็บ ส้ม หนังสวยๆเลย นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ที่ปรับกระจกนะครับ บิดขวาก็ เลื่อนไปที่กระจกขวานะครับ เลื่อนที่กระจกขวาก็สามารถ ใช้หัวใบจอยเนี่ย บิดซ้ายบิดขวาได้เลยนะครับ ทางซ้ายก็เช่นกันนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ พับกระจกนะครับ นี่ก็ล็อกกระจก นี่ก็ล็อกประตู ปลดล็อกประตูนะครับ นี่ก็ตัว กระจกพับขึ้นพับลงนะครับ เบาะก็สวยงามครับ ดำส้ม สไตล์ Black Edition คันนี้ก็เช่นเคยครับ เกียร์หก speed นะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ สวยงามครับภายใน นี่ครับ ฟิล์ม ใสๆเลยอ่ะ ติดนี่หกสิบนะครับ มองข้างนอกนี่ดำปึ๊ดเลย พอส่องจากข้างในนี่โหมองเห็นชัดมากนะครับ ถ้าซื้อกับนพชัยก็รับไปเลยครับ ฟิล์มรุ่นนี้ ลาเมน่าเซรามิก มาดูพวงมาลัยอีกรอบครับ พวงมาลัยนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาฝั่งนี้นะ เป็นระบบ Cruise Control นะครับ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ ทำให้ลูกค้าไม่เหนื่อยล้าในการเดินทางไกลๆนะครับ สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ย้อนกลับเมนูฟังก์ชันของหน้าจอตัวหน้าจอของคนผู้คนขับนะครับ ส่วนด้านขึ้นด้านลงก็สามารถเลือกได้เช่นกัน ส่วนปุ่มนี้ก็เลือกโหมดต่างๆนะครับ เลือกโหมดต่างๆ ใช้งานง่ายสะดวกสบายครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบาย ราคาไม่แพงด้วย เจ็ดแสนเก้า ลดแสนห้าเหลือแค่หกแสนสี่ ลูกค้าร้องว้าวเลยล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ Cab Black Edition คันนี้ของนพชัยนะครับ ที่กำลังจะส่งมอบนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะให้ลูกค้านะครับ ดูสีตัวรถมากกว่าแหละคลิปนี้จริงๆอ่ะอยากให้ดูสีตัวรถนะครับ ว่าสีแดงเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับ มีลูกค้าหลายท่านโทรมาสอบถามหรือส่งรูปไปให้ดูนะครับ ก็บางทีอ่ะสีมันก็มีเพี้ยนๆกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เลยอยากอัดวิดีโอให้ลูกค้าดูกันเลยว่าสีมันสวยขนาดไหนนะครับนะถ้ายังไงนะครับสนใจนะครับ ติดต่อนพชัยมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นพชัยครับ หรือเข้าไปดูในเพจนะครับ Nissanป้ายแดงฟรีดาวน์By นพชัยครับ ก็เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้ครับว่า โปรโมชั่นเนี้ยมันยังมีอยู่ไหม รถมันพร้อมส่งมอบไหม มีรถพร้อมส่งมอบหรือเปล่านะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับรุ่น Black Edition Cab นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ Subscribe ให้เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กับนพชัยด้วยนะครับ ต่อไปจะได้เอาคลิปดีๆแบบนี้ครับมาให้ดูอีกนะครับ หรือส่วนลดดีๆแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับ ถ้ายังไงสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนพชัยยินดี ให้คำปรึกษาทุกรุ่นนะครับ ให้ยินดีให้คำปรึกษาทุกรุ่นและพร้อมมอบ ส่วนลดของแถมแคมเปญเด็ดๆให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกัน สนใจรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลย ขอบคุณมากครับ